โอ้น้องเหมียวน้องเหมียว รับพัสดุ ไว้ให้หลวงปู่โอ้เป็นพัสดุหนึ่งกล่องครับ กล่องใหญ่ๆส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดพงชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ น้องๆเหมียวยืนรอนั่งรอรับไว้ให้หลวงปู่ตรงนี้เลยครับ เป็นอะไรหลวงปู่แกดูเนาะ เดี๋ยวลุกก็ลุกหลวงปู่ดูกันที่เป็นของใครเอ่ยของมาจากไหนครับ ส่งมาจากไหนครับหลวงปู่ก็ดูชื่อหน่อยครับเก็บในเร็วลูกเก็บเร็ว ครับส่งมาจากคุณโยมสมบุญกระจ่างรูป จากพระนครศรีอยุธยาส่งมาถึงยังหลวงปู่กิจ พุทธสถานปงชัยนะหลวงปู่เดี๋ยวปู่แกดูนะครับอย่างเนาะ ครับเปิดกล่องมาแล้วครับเป็นอะไรเอ่ยเปิดกล่องดูที่ดูที่ดูที่ ดูในลูกขอดูหน่อยครับ เปิดกล่องมาแล้ว แกะจากกล่องแล้วครับข้างในเป็นห่อของขวัญอีกหนึ่งกล่องครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรเดี๋ยวแกะดูข้างในอีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นอะไรเอ่ยดูซิดูซิเป็นอะไรเอ่ย อ่าแกะออกมาแล้วก็เป็นสำรับอาหารครับสำรับอาหารถ้วยชามจาน แล้วก็ถ้วยน้ำชากาแฟ ส่งมาถวายหลวงปู่ ไว้ให้สำหรับหลวงปู่ใช้ ใส่อาหารฉันนะ ใส่อาหารและส่งน้ำชากาแฟรับประทานและฉัน ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศล จงเป็นพระประจานุนามค้ำชูให้คุณโยมสมบุญกระจ่างรูปพร้อมครอบครัวญาติมิตร พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวันโนสุขังพระรังสาธุสาธุสาธุ ครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพระซึ่งคุณโยมได้ถวายพระห่มพระประธานมาก่อนหน้านั้นแล้วครับเดี๋ยววันนี้ก็จะขึ้นไปห่มพอดีเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ ครับผมพระประธานพระพุทธชยมุนีศรีปวงชัยวันนี้ได้ ถวายพระห่มพระพระประธานเนาะเป็นวันพระวันวิ วันอาสาฬหบูชาขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวขึ้นไปพี่นันทยานขึ้นไปแกะข้างบนออกก่อนก็ ครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จง อำนวยพรให้ คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตร พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทุกประการเทอญ ครับซึ่งจะมีประเพณีเช่นนี้ทุกๆปีเนาะทุกๆปี ก่อนเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาก็จะห่มผ้าพระประธาน หลังออกพรรษาก็จะถวายผ้าเปลี่ยนชุดใหม่ หน้าฝนก็อีกชุดหนึ่งหน้าหนาวก็ชุดหนึ่งนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ